กราบสวัสดีพี่ป้านาอาพ่อแม่พี่น้องชาวไทยแม่ค้าขายไข่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King Mister ขาครับขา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  Mister ขา สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆผมไม่ได้มาขายรถนะครับ แต่ว่าจะมาแชร์ความฝันของผมนะเพื่อนๆ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งได้ รถที่ใฝ่ฝันมานาน body coupe สองประตูนะเพื่อนๆ ในที่สุดก็ได้มันมานะเพื่อนๆนะ เจ้านั่นก็คือ เจ้าดำหลังอานหมาไทย ผสมพุดเดิ้ลชิสุ บางแก้ว ชิวาว่าโกลเด้นรีทรีฟเวอร์บวกกับอลาสกันลาบานุสนะครับ ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่แล้ว
A few moments later.
เจ้าคันนั้นก็คือ E สามศูนย์ Coupe ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับผม โอเค หากพวกคุณพร้อมแล้ว intro มา ครับเพื่อนๆสำหรับ บี เอ็ม E สามสิบ Coupe คันนี้นะ แบบ มันคือความฝันของผมจริงๆอะ แต่ฝันผมมันก็ไม่ได้มีแค่รุ่นนี้หรอก แต่ว่าด้วยปัจจัยนะเวลาเนี้ย แล้วบวกกับเห็นราคาที่เจ้าของเขาลงขายอะ เขาโพสต์ตอนเช้าเนาะ แล้วผมเห็นช่วงสายๆ แบบเห็นราคาแล้ว คือมันต้องไปเดี๋ยวนั้นเลยนะครับ ก็ตัดสินใจไปเดี๋ยวนั้นเลย ไปจบถึงสุพรรณบุรีนะครับ ก็เห็นสภาพเห็นอะไรแล้วก็ตัดสินใจพากลับบ้านมาด้วยกันเลย ตอนนี้ก็ยังคิดชื่อให้คันนี้ไม่ได้เลยนะ เบื้องต้นผมก็จะเรียกว่าคุณปู่ซิ่งไปก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าอายุอานามก็ค่อนข้างเยอะแล้วแหละ อ่าผมไม่รู้ว่าจะรีวิวมันยังไงดี เพราะว่าตอนนี้ <laughs> รถไม่สมบูรณ์อย่างรุนแรงนะเพื่อนๆ ด้วยสภาพ อ่ะ มาดูสีกันก่อนเลย ชุดหน้านะครับ แตก ไฟอะไรไม่รู้ เอ่อ ฝั่งนี้ก็แตก ยางเก่า สี สีก็โดน ขอบยางกระจก แล้วนี่ก็อุดซิลิโคนอะไรมาไม่รู้ ฝั่งนี้อุด ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอุดฝั่งเดียว อันน่ะ มือจับเป็นเคฟล่านะครับ โอ้โห มีตูดเป็ดเล็กๆหนึ่งอันนะ จะเรียกหนึ่งอันถูกไหมเนี่ย มันเหมือนอารมณ์แบบ ถ้าสังเกตดีๆ มันเหมือนมีสอง layer เหมือนเหมือนสองชั้นนะครับ อืม ไฟท้าย สองชั้น มีตำหนิ ผมยังหาไม่ได้เลยอะไร จะพูดว่าหาไม่ได้ก็ไม่เชิงนะ เจอแต่ว่าราคาแบบรับไม่ได้จริงๆ ไปเจอมาใน Facebook นะครับ ไฟท้ายสองชั้นเดิม มือสอง แปดพันเก้า บ้าไปแล้ว มีท่อเพื่อน เพื่อนๆ มีท่อ คุณพระคุณเจ้า บี เอ็ม ท่อนิโตะครับผม
Wow.
โอ้โห ไง แต่ว่าล้อเนี่ย สีมันทิ่มแทงหัวใจไปหน่อยนะ เดี๋ยวอาจจะต้อง ดูแล้วโปรเจกต์คันนี้นี่อีกยาวไกลเลยครับ มีอะไรให้เก็บอีกเยอะแยะมากมายเลย แต่ที่ที่ผมแบบ ที่ผมแบบพีคมากเลยนะ เพื่อนเชื่อไหมมี เพื่อนเพื่อนเห็นบาร์นี่ไหม นี่ บาร์นี่นะครับ นี่คือไฟใต้ท้องรถเพื่อนๆ ไฟใต้ท้องรถสีม่วงนะครับผม โอ้โห แล้วแบบ ไปเอามานะ ตอนตอนที่ไปซื้อนะ แบบ ขอเกริ่นนิดนึง คือไปซื้อกับคุณลุงนะ คุณลุงเจ้าของรถเนี่ย น่าจะแบบอายุประมาณ หกสิบขวบ หกสิบกว่าขวบแล้วแหละ แล้วแบบแกแบบเป็นคนเล่น บี เอ็ม คือรถที่บ้านมีแต่ บี เอ็ม บี เอ็ม ทั้งบ้าน มี อี สามศูนย์ คือคันนี้มี อี สามหก อี สี่หก มี ห้าสองศูนย์ ดี อ่า มีซีรีส์เจ็ด แต่เป็นเจนเก่านะ ซีรีส์เจ็ด น่าจะเป็นโฉมช่วง สองพันห้า แล้วก็ แซด โฟร์ คือ บี เอ็ม ทั้งบ้าน รถจะเยอะไปไหนไม่รู้ แต่ว่าคันนี้นี่แบบ แกบอกเอาไว้รับหลาน เป็นคนสุพรรณเนาะ ไปคุยกับแกก็ติดเนอร์มานิดหน่อย แกบอกไปรับหลาน เอาไปรับหลาน ไปส่งโรงเรียน อืม แต่แบบ ด้วยอายุของรถอะเพื่อนๆ มัน มันเลยต้องมีอะไรที่เราต้องเก็บกันอีกเยอะจริงๆ อ่า คันนี้เป็นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ก็สามสิบกว่าปีแหละ ที่พีค คือบอกเลยว่าสิ่งที่ตัดสินทำให้ผมตัดสินใจซื้อนะเพื่อนๆ คือสิ่งนี้ครับผม ที่เปิดประตู เพื่อนๆดู แค่นี่มันรถ circuit ชัดๆ คุณพระคุณเจ้า แล้วมีฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมี อ่า ฝั่งนี้ อารมณ์แบบ วัยรุ่น วัยรุ่นอเมริกา ไม่ใช่อ่ะ วัยรุ่นดูไบก็ไม่ใช่ แต่นี่แหละ สิ่งนี้แบบ เฮ้ย เห็น โอ๊ย ลุง ขายให้ผมเถอะ ผมชอบมากเลยเนี่ย ผมชอบเชือกเส้นเนี้ย ขอซื้อได้ไหม ลุงบอก เออ เออ มึงเอาไปเถอะ คือคันนี้ เครื่องเสียงชุดใหญ่มาก ผมอะไม่มีความรู้เรื่องเครื่องเสียงเลยนะ แต่ว่าที่แกบอกอะ แกตีที่สุพรรณเนี่ย แกบอกว่า เอ่อ แกตีไปแสนกว่าบาท แต่จริงเท็จไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ เบสแบบบึมบัมบึมบัมแบบ โอ้ แดม คือไม่อยากจะเชื่อว่าชายวัยหกสิบขวบนะครับ จะแต่งรถออกมา ในรูปทรงแบบนี้ พวงมาลัย เป็นคาร์บอนลายไม้ มันก็ประหลาดประหลาดหน่อยนะ อ่า เกียร์ออโต้ เห็นหัวเกียร์เพื่อนๆบางคนก็น่าจะคุ้นๆนะว่ามันคือเครื่องอะไร ก็ครบเลยครับ สองดิน ปี power โอ้ยเครื่องเสียงเต็ม เสียงแบบสนั่นซอยอ่ะ แบบเปิดเข้าบ้านแม่ด่าได้เลย แม่ด่าไม่พอคนในซอยบ้านด่าด้วยนะเพื่อนๆ เฮ้ย คือได้มาเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู คือบอกเลยมาวันแรกพังคาบ้าน มาถึงบ้านปุ๊บพังเลย กระจก กระจกพัง ไดชาร์จพัง พังทีอย่างนี้ ไฟขาดอีก อ่ะ เรามาดูท้ายกัน เออ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไม่เคยใช้ อี สามสิบ แล้วท่านมีความประสงค์ที่จะใช้ อี สามสิบ นะเพื่อนๆ ผมจะสอนเปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปโชว์โง่แบบผมนะ มันจะจิ้มตรงนี้จึ๊ก แล้วมันจะมีสอง layer เว้ย เพื่อนสังเกตดีๆนะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีชั้นนี้ คือชั้นใน กับตัวฝาที่เป็นชั้นนอก เนี่ย เพื่อเปิดมัน วันแรกเลยเพื่อนๆ คือแบบดีนะอยู่หน้าบ้านเราแล้วแบบไม่มีใครเห็นเนาะ ผมแม่งไปงัดตรงนี้เว้ย เนี่ย แล้วงัดจนไฟแตกครับ ไฟป้ายทะเบียนแตก มาถึงยังไม่ทันทำอะไรเลย เสียตังค์แล้ว อันนี้คือฝาท้ายสภาพก็แบบ แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องสองลูก แต่เห็นว่ารถทำเครื่องเสียงก็จะประมาณนี้ แต่สภาพแบบ <sighs> ดูดิ มีรูพิศวงด้วย รูอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้เนี่ย โอ้ แดม อันนี้เป็น เป็น เป็นหลุม เอ่อ หลุมล้ออะไร เปิดมาท่านก็จะพบกับรูพิศวงอีกหนึ่งรูนะครับ <laughs> อยู่ข้างล่าง เอาว่า เอาว่าถ้าฝนตกนี่มันไม่ต้องไปไหนกันเลยครับ จอดอย่างเดียว น่าจะประมาณนี้ รถเครื่องเสียงเนี่ยมันก็ต้องรีวิวเครื่องเสียงกันสิวะว่ามันเป็นยังไง ก็เบื้องต้นนะ ก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์คันนี้นะครับ ก็อยากถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะ ว่าเราได้มันมาสภาพไหนยังไง แต่คือมาดอกแรกก็พังเลย ไดชาร์จพัง เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปหนึ่งลูก ขับได้วันหนึ่ง เอ้า สตาร์ทไม่ได้อีกแหละ ก็เลยไล่ไปไล่มา อ้อ ไดชาร์จ แล้วก็กระจก หน้าขวา กับบานซ้าย ปิดไม่ได้ครับ ผมแปะสกอตเทปอยู่เกือบอาทิตย์อะ ตอนนี้ก็ให้อู่หาอะไรให้อยู่นะครับ ก็รอส่งเข้าอู่รอทำอย่างเดียวเลยตอนนี้ อ๋อผมยังไม่ได้ดูเครื่องยนต์เลยเว้ย นี่ ที่เปิดฝากระโปรงนะ อี สามสิบ นะเพื่อนๆมันจะอยู่มันจะแปลกประหลาดไม่เหมือนรถญี่ปุ่นนะ เนี่ยมันไปอยู่ฝั่งนู้นอะเวลาเปิดก็เปิดยากยากต้องเอื้อมแบบโอ้ โอ้ยลูกเอ้ย โอ้กระดูกฉัน ปัง หืมเต็ม หักหรือเปล่าเนี่ย เราจะมาสไลด์ดูห้องเครื่องกันนะครับผม ภาพต่อจากนี้ท่านจะเห็นความอาร์ต ของความศิลปะ ที่อู่ได้วางเครื่องและ wiring สายไฟมาแบบขั้นเทพนะครับเพื่อนๆ Damn Oh my god damn man เพื่อนๆดูสายไฟ แม่งสายอะไรเยอะแยะไปหมดเลย อืมสภาพหม้อน้ำพัดลมนี่ยังขับได้ก็ถือว่าบุญมากแล้วนะครับ ดูอุดนี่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 เห็นท่อยางไหมเห็นท่อยางไหม มีน็อตอุดรู ไม่รู้น็อตอะไรเพื่อนๆ โอ้ยนี่ก็ดูแล้วน่าจะผุ ผุหรือเปล่า ไฟหน้าก็ขาด ขาดขาดหมดเปิดติดแค่ไฟหรี่อุ๊ยอุ๊ยกล่องฟิวกล่องฟิวกล่องฟิวฝาเปิดครับผม โอ้ย ฟิว บี เอ็ม มีสภาพการ รอย arc รอย spark นะครับเพื่อนๆ ก็ได้ค้ำมาอันหนึ่งค้ำโช้คค้ำโช้คของอะไรไม่รู้ ดูแล้วน่าจะงานบ้านเราแหละ
ว้าว
อ่า การปัดน้ำฝนใช้ไม่ได้ที่ฉีดน้ำฝนใช้ไม่ได้ เก็บกันอีกเยอะเพื่อนๆเก็บกันอีกเยอะเลย ชึบโอเค วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ เวลาปิดมันก็จะเท่ๆหน่อยสไลด์ลงไป อ๋อ ไง เดี๋ยวสตาร์ท เครื่องยนต์สองไม่ใช่ สอง เจ ดิคันนี้เป็น หนึ่ง เจ จี อี ไม่โบไม่ วี วี ไม่อะไรทั้งนั้น มีทีเด็ด เพื่อนๆครับ คันนี้รถอายุ สามสิบ ปีนะ ผมบอกเลย เพื่อนเห็นปุ่มไหมครับ Engine Starter เช็ดเค push start ก็มาอ๋อมันต้องอย่างนี้สิวะไงมาเรามา test เครื่องเสียงกันดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วแหละ เอ้ย รถต้องแอร์เย็นนะ รถต้องขับได้ เออ นี่เปิดเพื่อนถ้าเพื่อนเพื่อนสังเกตนะ นี่เราเปิดไปประมาณเบอร์แปดนะเพื่อนๆ เบอร์สี่อยู่นี่นะ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเบอร์แปด อืม เย็นช่ำ เย็น เย็นเลยแหละ โอ้ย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  เครื่องเสียง เครื่องเสียงมันจะอีลุงตุงนางหน่อยครับผม เพราะว่ามันระบบเครื่องเสียงมันเยอะเนาะนี่ เราต้องมาเปิดสวิตช์นี่ก่อน อันนี้เปิดซับปั้ง แล้วอันนี้ อันนี้คือเปิดปี เอาเอาไปไหนไปไหนอะปึ้ง เปิดปี แล้วก็เปิดสองดินอ๋อรอสักครู่ครับเพื่อนๆทำไมผมรู้สึกเหนื่อยวะ ยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มีเสียงลำโพงช็อตด้วยนะครับ ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า ไม่รู้ตัวไหนช็อตอีกแล้วเนี่ย โอ้ มีแต่เรื่องเสียตังค์ เยอะ เยอะอ้ออ้อจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะขอตัดไปตอนแบบว่าตอนเบสดึบๆเลยนะเพื่อนๆ โอ้เยี่ยม
Always another bender.
ประมาณนี้ประมาณนี้
I thought I'd get it back when.
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อนๆ